สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มี อะไรมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่งไป เข้าศูนย์นิสสันมานะครับ คือใครอยู่โซนบางบัวทองก็แนะนำศูนย์นี้แล้วกันนะครับ ศูนย์บริการ SK Sure นะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ มีบริการ ซ่อมสีและตัวถังด้วยนะที่นี่นะครับ ก็ กว้างขวางนะครับ ที่รับรองรองรับลูกค้าก็กว้างขวางมองเห็นรถที่กำลังเอาเข้าไปซ่อมได้นะครับ ว่ารถเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ วันนี้ก็คือจริงๆอยากมาอัปเดตนะครับ ราคาน้ำมันเครื่อง แล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเผื่อเพื่อนๆจะเอาไป เปรียบเทียบกับข้างนอก ว่าอันไหนมันคุ้มกว่าถูกกว่ากัน แล้วก็จะได้เลือกไปใช้บริการนะครับ นี่ใบเสร็จรับเงินครับ วันนี้ก็เข้าไปจริงๆไปเช็ค 80,000 กิโลนะครับเพื่อนๆเช็ค 80,000 กิโล นี่เช็คแล้วเช็คระยะ 80,000 กิโลแต่จริงๆเลขไมล์ก็ 80,000 กว่าแล้วแหละนะครับ แต่ว่า งบเรายังไม่มีก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าขอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำยาหม้อน้ำก่อน จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้เดินทางไกลเนี่ยรอโบนัสออกเดือนหน้าค่อยเข้าไปจัดเต็มทีเดียวนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นภูทับเบิก ก็เลยไปเปลี่ยนก่อนนะครับ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน แล้วก็ ขึ้นเขาเนี่ยระวังเรื่องอะไรเรื่องความร้อนนะครับ ก็จัดเปลี่ยนเลยน้ำมันน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ก็มาดูราคานะครับ ผมเปลี่ยน น้ำมันเครื่องสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่สังเคราะห์แท้นะกึ่งสังเคราะห์ของนิสสันนะครับ ก็ราคาก็ 1,170 บาทนะครับ6 ลิตรนะครับ เติมหมดเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ มีกองนะครับกองน้ำมันเครื่องก็245 บาทนะครับ ซูมหน่อย245 บาท น้ำมันเครื่องดีเซลกึ่งสังเคราะห์ 10W30 1,170 บาท ก็มีหลายๆคนมาถามนะครับ มาคอมเมนต์ถามนะครับ เรื่องว่า รถแสนกิโลขึ้นเนี่ย ยังจะใช้เบอร์ 30 ได้ไหมนะครับ มันก็ได้นะครับ เพราะว่าคู่มือเขาก็ให้เติมเบอร์ 30 เนี่ยครับ ส่วนใครจะเลือกเติมเบอร์ 40 ก็ได้เช่นกันนั่นแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะครับ แต่ส่วนมากที่เห็นเขาแนะนำมันก็ แนะนำกันว่ารถวิ่งแสนกิโลขึ้นไปก็ควรที่จะเป็นเบอร์ 40 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ตามคู่มือเขาก็ให้เติมเบอร์ 30 นะครับ ผมก็เติมตามคู่มือนั่นแหละ เคยเติมเบอร์ 40 แล้วรู้สึกว่ามันกินน้ำมันขึ้นนะครับ ผมเคยทำคลิปไปอยู่นะครับ โอเคมาดูน้ำมันน้ำยาหม้อน้ำนิสสันใช้ 4 ลิตรนะครับ แต่มันเหลืออยู่นิดนึงเหลือประมาณครึ่งลิตรนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ 550 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ไปดู ว่าแกลลอนมันเป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปเปรียบเทียบหรือบางทีสั่งในแอปว่ามันเป็นของ แท้ของจริงไหมเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ตัวนี้ครับเพื่อนๆ4 ลิตร ของนิสสันนะครับ ก็เหลือไหม เหลือประมาณนี้ เอาไว้เติมหม้อพักเวลามันลดนะครับเวลามันลด ส่วนตัวนี้ น้ำมันเครื่องนะครับ6 ลิตร เติมหมดนะครับ จริงๆในคู่มือ ก็คือเท่าไหร่ 5.3 นะครับ แต่เข้าศูนย์ทีไรก็เติมหมดทุกทีนะครับ6 ลิตรไม่เข้าใจ นี่เหลือเดี๋ยวเราจะไปดู ระดับหม้อน้ำกันนะครับว่า ระดับหม้อน้ำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ที่เขา แต่ว่าทางช่างศูนย์เขาก็ ไล่ระดับเช็คระดับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเติมไปเสร็จก็ต้องสตาร์ทเครื่อง ให้วาล์วมันเปิดให้น้ำมันวนนะครับแล้วก็เช็คระดับน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวไปเช็คกัน ก็ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับล้างรถล้างห้องเครื่องให้ด้วย อันนี้มีอะไร น้ำยา มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนนี่ ขีดสุดท้ายนะขีดดำๆล่างๆนะครับเห็นไหม นี่ขีดนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันลดจากนี้ เราค่อยเอามาเติมเพิ่ม นะ สำคัญนะครับฝาหม้อน้ำอย่าสลับนะครับ ถังพักมีสปริงนะครับ ถังฝาตัวนี้ไม่มีสปริงนะครับ โอเค มาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับใครที่จะ ไปเปรียบเทียบกับของข้างนอกหรือของศูนย์ก็ลองดูนะครับ